เอาละครับจากนั้นเราก็ไปส่งเบรกนะครับกับทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับภายหลังที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลปักใต้ครับแต่ว่าตกรอบนะครับและก็ยืนยันว่าปีหน้าจะกลับมาใหม่นะครับและพี่เชาล่ำลานะครับกับรายการ ลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
หลังเกมไงบ้าง
คิดว่าเราอ่ะสูสีกันสู้กันได้ แต่มันชิงอยู่ที่จังหวะใช่ไหมครับ จังหวะใครได้เปรียบกว่าคนนั้นได้โอกาส แต่ไม่เป็นไรครับเรามีแมตช์ที่สองแมตช์ที่สามอีก นะครับผมขอฝากไว้ตรงนี้ช่วยกันเชียร์ทีมนครศรีธรรมราชนะครับ
แต่ว่าเกมนี้มันมากเลยเป็นไงบ้างเกมเนี่ย
สนุกครับสนุกมากเล่นได้ดีมากทั้งสองทีมครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีตัวเปลี่ยน
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างวันนี้
หนักเลย
วันนี้เกมเป็นไงบ้าง
หนักเลยสกอร์ไม่ได้ แต่พักบอลได้ assist ไปหนึ่งลูกครับ assist assist โอเค หนึ่งลูกโอเคครับ ถือว่าอยู่ในในเกณฑ์
ทีมสมาคมใจนครเรานะก็ว่าเตรียมตัวมาดีนะ แต่ว่าเราเนี่ยวันนี้ดวงไม่ดีไปจับเชื้อราไปโยไส้ไส้แข้งนะไปเจอเกียนซ่า เกียนซ่าก็คือเจ้มเก่า
ใช่เราเป็นรองแชมป์
ทีวีเป็นลุงอะเจ้มเก่า
อ่า
ที่นี่มาห้าก็ไม่ธรรมดา ถือว่าเราก็ดีที่สุดแล้วใช่ไหมก็ถือว่าเราในวันนี้นะ
บางทีฟุตฟุตฟุตบอลที่ผมบอกฟุตบอลนั้น มันมีโชว์วาสนาอยู่กัน ใช่ไหมคือในในร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ที่เขาเคยวิวิจัยมาเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ศักยภาพของนักเตะในวันแข่งขันนะ สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่โค้ช สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่โชควาสนาอีกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่กองเชียร์กับกรรมการ แต่ความผิดพลาดทั้งหมดเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์จริงแต่มันสามารถแปลงเป็นได้ร้อยหมดถูกไหมโชควาสนาในจริงจนโซ่จนกา ใช่ไหม อันนี้เนี่ยอันเนี้ย มันเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ที่แปลงเป็นรอยได้เลย ซ่องกรรมการที่เป่าไม่ละเอียดที่เป่าผิดพลาดอะไรๆกันหน่อยลูกอีได้จุดโทษลูกอีได้เซตปีดเอาเสียเซตปีด
แต่อาจารย์กับผมว่านะวันนี้นี่
วันนี้ผมไม่เสียใจที่ทีมเราตกรอบแต่ผมมั่นใจในศักยภาพของผู้จัดการทีมในศักยภาพของนักแข่งทุกคนแต่วันนี้เราไม่ได้นำโชคมาแค่นั้นเองอย่างที่ผีก็พูดว่าเราไม่มีดวงวันนี้ไล่ลูกที่เราควรได้แต่เรากลับไม่ได้ไล่ลูกที่นักเตะมีความตั้งใจมากแต่เรากลับทำไม่ได้ในลูกง่ายๆเนี่ยเราผิดพลาดในตอนช่วงฤดูตายเพราะนั้นปีหน้าเนี่ยตราบใดดีนายกอำนวยชุ่มจินดาผู้ที่มีหัวใจเป็นนักบอลอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแล้วผมยังเป็นเลขาธิการเนี่ยผมข้อนายกว่าตั้งสุวิมลเป็นผู้จัดการทีมเหมือนเดิมแล้วปีหน้าเนี่ยเราจะเพิ่ม นักเตะเข้ามาให้มากกว่านี้เพราะปีนี้ผมมองว่าตัวเล่นเราก็อย่างน้อยแล้วเราเดินทางมาเหนื่อยปีหน้าเราอาจจะเพิ่มสักยี่สิบสี่คนในการจัดเต็มปีหน้า
มาก่อนเจ็ดวันมามาหลวงหน้าเจ็ดวัน
มาล่วงหน้าอีกสักห้าวันเจ็ดวันไม่หวาแล้วเพิ่มเงินในการทำที่ไม่มากกว่านี้นี่คือคำสัญญาของสมาคมนครศรีธรรมราชครับ
โอเค นครศรีธรรมราชเย้ โอเคโอเคโอเคขอบคุณพี่ชา
ใช้เวลายาวไกล ทุ่มเทแรงใจกว่าจะได้มา รางวัลแห่งศักดิ์ศรี รางวัลที่มีคุณค่า นักเตะเท่านั้นที่จะได้มา ถ้าปรารถนาต้องทำประตูชัย